ก็บ้านหลังนี้จริงๆเป็นบ้านของคุณทวดนะครับเราเรียกทวดว่าอาจ้อเป็นภาษาจีนฮกเกี้ยนก็เลย เรียกจากตัวผมแหละเรียกว่าบ้านอาจ้อ รุ่นทวดอยู่ก่อนแล้วก็ยกบ้านนี้ให้คุณปู่ใช้เป็นเรือนหอ และเสร็จนี้คุณปู่ก็ใช้อยู่ทั้งหมด27ปีก่อนที่จะย้ายเข้าเมืองภูเก็ตหลังจากย้ายเข้าเมืองภูเก็ตบ้านนี้ก็ทิ้งร้างไว้37ปี ครับผมออสนะครับเป็นรุ่นที่4ของบ้านหลังนี้นะครับหลังนี้สมัยก่อนเป็นบ้านทำสวนมะพร้าวเป็นบ้านทำมะพร้าวเขาเลยเรียกว่าบ้านสวนมะพร้าวในสมัยก่อนคุณปู่ใช้เป็นเรือนหอ และเสร็จนี้คุณปู่ก็ใช้อยู่ทั้งหมด27ปีก่อนที่จะย้ายเข้าเมืองภูเก็ตหลังจากย้ายเข้าเมืองภูเก็ตบ้านนี้ก็ทิ้งร้างไว้37ปีไม่มีคนอยู่แล้วก็ผมก็กลับมาซ่อมบ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งก็เพียงแค่ว่าตั้งใจให้อากงได้เห็นก่อนที่แกจะไม่อยู่เป็นของขวัญให้แกแหละว่าอย่างนั้นเอาจริงๆรู้สึกเหมือนบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เหมือนเขาเป็นคนเรียกคนมา เขาเตรียมไว้แล้วน้องชายเนี่ยทำสวนไว้ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วพอถึงนี้ใช้วิชาสวนวิชาสนามกอล์ฟวิชาทั้งหมดมาทำหญ้าทำทุกอย่างให้บ้านหลังนี้สวยงามส่วนออสได้วิชาการจัดการจากกรุงเทพมาแล้วก็มาทำบ้านนี้ได้พี่จุ๋ม มาช่วยแต่งบ้านหลังนี้ให้ทั้งหลังเป็นสไตล์ที่จุ๋ม <laughs> เป็น super detail แบบที่จุ๋มต้องเรียกอย่างนี้เป็นดีไซเนอร์หลักเป็นสถาปนิกของบ้านหลังนี้เลยถ้าไม่มีจี้จุ๋มบ้านหลังนี้ไม่เกิดแน่ๆต้องบอกเลย ภาพวาดด้านหลังก็เป็นศิลปินที่บังเอิญเหมือนกันเป็นคนรัสเซียครับคือเราอะทำบ้านเสร็จแล้วก็จี้จุ๋มบอกว่าผนังนั้นอะเชื่อจี้นะถ้าวาดรูปนะต้องปังมากๆแน่ๆเลยจะได้เล่าเรื่องของบ้านเราก็เลยไปชวนปรากฏว่าตกใจยิ่งกว่าเพราะเขามาบ้านนี้แล้วแล้วเขาก็เข้าไม่ได้เลยอธิษฐานกับบ้านว่าสักวันหนึ่งเขาอยากจะเข้าบ้านนี้ได้มาเขาเป็นศิลปินแล้วก็เขาจะชอบเขาจะไปทำเฉพาะที่ที่เขาอยากทำเท่านั้นเหมือนบ้านเนี่ยครั้งแรกตอนที่จิจุ่มส่งรูปบ้านไปเขาไม่เอานะส่งรูปผนังไปเขาไม่เอาเขาบอกว่ามันเหมือนมันไกลเลยสักอย่างนี่แหละครับเสร็จแล้วพอครั้งที่2ตอนบ้านอ่ะสภาพเสร็จแล้วส่งทั้งหลังไปดูเขาตกใจเพราะบ้านนี้เขาจำได้ว่าทั้งหลังเขาอยากเข้าเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวเขามาวาดให้เองทำไมต้องเป็นดอกโบตันเพราะว่าเราตั้งใจพูดถึงเรื่องของความสุข โบตันเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความสุขกับความสมบูรณ์เนาะแล้วบ้านหลังนี้ DNA มันคือความสุขเลยเราก็เลยใช้ดอกโบตันเนี่ยเป็น DNA หลักของบ้านหลังนี้ ผ้าห่มเอย ดอกไม้ในบ้านเอยอะไรเอยที่เราทำได้เราพยายามใช้เป็นโบตันหมดเลยเป็นโฮมสเตย์ที่เพื่อนมาพักมากกว่าใครมาพักก็มาอะไรเงี้ยแล้วก็มีห้องพักห้องเดียวห้องสุดท้ายใครจะมาพักที่นี่ก็มาอยู่กับออสชั้นบน นะครับเป็นห้องแบบโบราณมาอยู่ก็ห้องน้ำก็อยู่นอกตัวบ้านไม่ได้อยู่ในบ้านด้วยต้องเดินไปข้างหลัง แล้วก็ส่วนของบ้านเราทำเป็นพิพิธภัณฑ์เล่าเรื่องสไตล์ที่ออสเล่าเองไม่ได้ตามหนังสืออะไรทั้งนั้นเลยเนาะก็เป็นส่วนที่เรียกว่าอนุรักษ์ของเก่าไว้เท่าที่เราจะทำได้ทั้งหมดในบ้านไอ้ที่เรานั่งกันอยู่นี่ก็เป็น museum แล้วด้วยฮวงจุ้ยบ้านเนาะฝั่งนี้เป็นฝั่งรับแขกแล้วก็เป็นฝั่งผู้ชายเพราะงั้นตกแต่งฝั่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของดนตรีนะอากงชอบดนตรีมากแกเป็นคนทำวงดนตรีวงแรกของภูเก็ตชื่อว่า The Shark ด้วย ก็เลยเครื่องดนตรีในบ้านเต็มเลยส่วนฝั่งด้านนู้นนะด้วยฮวงจุ้ยจะเป็นผู้หญิงฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าเป็นการเป็นอยู่เล่นไพ่ ขายของช่วยชุมชนอะไรจะอยู่ด้านนู้นนะครับแล้วพอครบ3ปีเนี่ยเราก็ได้เปิดบ้านทำเป็นร้านอาหารนะก็มีร้านอาหารชื่อร้านโต๊ะแดงเปลี่ยนจากห้องครัวกับห้องกินข้าวเรามาตีรวมกันแล้วทำเป็นร้านชื่อร้านโต๊ะแดงโชคดีเราได้มิชลินมาแล้วเมื่อปีที่แล้วแต่ร้านอาหารนี่คนเยอะจริงครับอันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าที่ช่วยบอกต่อกันเป็น farm to table ที่เป็นฟาร์มจริงๆครับก็คือฟาร์มหลังบ้านนี่แหละกับฟาร์มชาวบ้านแล้วก็จะเน้นเป็นผัก local ซะเยอะเพราะว่าพวกผัก local โดยธรรมชาติเองไม่ต้องฉีดยาเขาอยู่ได้อยู่แล้วเพราะงั้นชาวบ้านไม่ต้องดิ้นรนที่จะฉีดยาเป็นสไตล์บ้านเราครับเป็นภูเก็ตเพราะว่าพอเราทำบ้านนี้อากงแกช่วยคนอื่นเยอะเนาะอาจ้อก็ช่วยคนอื่นเยอะเราเองเราก็อยากช่วยแต่พลังเราน้อยกว่าเขา power เราไม่เท่ารุ่นอากงแล้วเราแค่ทำบ้านนี้มาได้ก็อย่างหืดขึ้นคอแล้วอะแต่ว่าเราก็ยังอยากช่วยชุมชนที่นี่เท่าที่เราจะทำได้ไม้ขาวโรงเรียนไม้ขาวเนี่ยตอนแรกเราตั้งใจช่วยเด็กเนาะก็ไปคุยกับครูให้เขาช่วยเลือกเด็กที่ยากจนจริงๆแล้วก็ขยันจริงๆมา เพื่อเราจะได้ช่วยเหลือเรื่องเสื้อผ้าชุดนักเรียนอะไรที่เราจะช่วยทำให้เขาเรียนหนังสือได้ปรากฏว่าพอเข้าไปคุยเอาเข้าจริงๆอ่ะพอเข้าไปคุย detail อ่ะที่จุ๋มเข้าไปคุยไม่ได้คุยเฉพาะเด็กคุยไปคุยมาคุยไปถึงผู้ปกครองเจอว่าผู้ปกครองมีปัญหาเรื่องการหย่าร้างการตีกันข่มขืนบ้างอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดเลยซึ่งสุดท้ายเราก็เลยได้เจอเคสที่เป็นซีเรียสเนี่ยทั้งหมดประมาณ20เคสเราก็เข้าไปช่วย เข้าไปถึงบ้านเขาเลย ไปถามถึงชีวิตเลยว่าเป็นยังไงจะได้แก้ปัญหากันถูกจุดตอนนี้เรายึดไปที่เรื่องของการให้โอกาสเป็นหลักเลยเพราะงั้นบ้านเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่จะทำเพื่อให้สร้างโอกาสให้กับชุมชนที่นี่5 ปีผ่านไปไม่น่าเชื่อว่าบ้านนี้กลับมามีชีวิตจริงๆ